ให้ขึ้นมา
พากันฟัง ขณะนี้ ก็ได้เดินทางมาถึง วัดป่าชัยมงคล ช่วง2 วันที่แล้ว ก็อยู่ที่ ดอยช้าง นะ จังหวัดเชียงราย ช่วงนี้ก็มาถึงวัดป่าชัยมงคลแล้ว ซึ่งวัดป่าชัยมงคลนี้ ก็จะมีการ ทอดกฐิน ตามประเพณี อีกประมาณ สัก4 วัน นะก็จะเป็นการออกพรรษา ในปีนี้ โดยประเพณีของ ชาวไทยแล้วการที่พระสงฆ์ท่านได้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส3 เดือน ชาวบ้านตลอดถึง ผู้มีจิตศรัทธา ก็จะมีการ ทอด ผ้ากฐินกันทั่วประเทศนะอันนี้ วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ เพื่อเป็นการ สืบสาน ประเพณี ทั้งวัดป่าวัดบ้าน จะลงพระศาสนาด้วยอาการอย่างนี้ ชาวบ้านก็อุปถัมภ์ค้ำชู วัด พระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติ ใน ดงในป่า ท่านได้ความรู้ท่านก็มาถ่ายทอดสั่งสอน ญาติโยม ไม่ว่าจะอยู่ในป่าในเมือง ในดอยนะ พระสงฆ์ท่านจะอยู่เป็นหลัก ให้กับ ประชาชน ทั้งในที่ เจริญและที่ทุรกันดาร ประเทศไทยของเรานั้น อยู่ได้ด้วยการที่มีเสาหลัก นะ ชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ย จะแยกจากกันไม่ได้ ตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้ว เหมือนกับเชือกนะ เชือก ชาติก็เป็นเกลียวหนึ่ง ศาสนาก็เป็นเกลียวหนึ่ง พระมหากษัตริย์ก็เป็นอีกเกลียวหนึ่ง ก็มารวมกัน นะ ก็เป็นเส้นใหญ่ขึ้นมา ประเทศของเรานั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธ เรามีส่วน สำคัญกัน สัมพันธ์กันมาโดยตลอด แต่ทีนี้พวกเรามาแบ่งแยกกัน มติตำหนิติเตียนกันเหมือนกับเชือกสามเส้นเนี่ย เอามาฟันรวมกันทีนี้ ถ้าพวกเรามาพูดกันว่าเส้นนี้ดีเส้นนี้ไม่ดีเส้นนี้ดีเส้นนี้ไม่ดี มันก็เกิด เชือกนั้นก็ไม่มั่นคงถาวรแล้ว ถ้าเกิดไปตักน้ำหรือไปผูกมัดอันนั้นนี่มันก็ฝุ่ยแล้วมันก็ ชำรุดแล้วนี่ ฉะนั้น พวกเรานั้นพากันเข้าใจ ผู้ที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ถึงแม้จะมีข่าว อะไรเกิดขึ้นมา ให้พากันใช้ปัญญา อย่าไปเหมารวมว่า ศาสนาแย่แล้วพระสงฆ์องค์เจ้า เกิดอธิกรณ์เป็นสังฆาปาราชิกกันแล้ว อันนั้นมันเรื่องบุคคล นะ บุคคล ปลาตัวเดียวในข้องนะ เราจะไปคิดว่าปลามันเน่าหมด ปลาตัวเดียวที่มันเน่าน่ะเราก็จับเอาปลาตัวนั้นโยนออกไปซะ ปลาตัวอื่นมันก็จะใช้ประโยชน์ได้ เช่นเดียวกัน ในวงการพระศาสนาตอนนี้ มีเรื่องมีราว ปลดเจ้าคณะ พระเป็นสังฆาปาราชิกนี่ เราอย่าคิดว่ามันเป็นทั้งหมด อันนั้นมันเรื่องบุคคล ฉะนั้นเรื่องบุคคลนี่สิ่งไหนที่มันไม่ดีเหมือนกับสมัยก่อนที่อาจารย์พูด มีลูกแอปเปิลนี่ลูกนึง เนี่ย นะ ตรงไหนที่มันเป็นช้ำเป็นแมง เอามีดมาปาดออก ที่เหลือเราก็ยังจะกินได้ เนี่ยเรียกว่าปัญญา พระพุทธเจ้าสอนเราให้ใช้ปัญญา ฉะนั้นพระทั้งหลายทั้งปวง ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในดงในป่า อย่างนี้อย่างอาจารย์มาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนี่ นะ หรือบางทีอาจารย์ก็อยู่ที่ต่างประเทศ อย่างอยู่ประเทศอังกฤษอเมริกายุโรปอย่างนี้ นะ ข้อวัดปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็ทำของท่านอยู่ เราที่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยม นะ อย่างเราจะเห็นได้ว่า ชาวบ้านดงบ้านป่า เขามีศรัทธาภาษาทะจริงเขาไม่มีเงิน ไม่มีทองไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แต่เขารวยน้ำใจ อย่างวัดป่าชัยมงคลแห่งนี้ วันนี้จะมีการพัฒนา เตรียมงานกฐิน ซึ่งไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารหรอก เงินก็ไม่ได้เป็นร้อยเป็นล้านกับเขาหรอก ตามมีตามได้ นี่ ซึ่งวัดป่าชัยมงคลแห่งนี้ ก็รวม หลายชนเผ่า นะมารวมกัน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ ชายแดน เลย อำเภอปายขึ้นมา ตัวอาจารย์เองมาอยู่กับชาวบ้านแล้วเกิดความสบายใจ เขามีความซื่อใสซื่อของเขา รักเขาก็ว่ารัก ชังเขาก็ว่าชัง ไม่พอใจเขาก็ไม่พอใจ เขาไม่ตอแหลเหมือนพวกเรา สังคมเมืองนะ ตอแหลกันไปตอแหลกันมา นี่ โลกเรามันอยู่ในความตอแหลกัน เอ้า จะเถียงอาจารย์เหรอ อย่างนี้โรคโควิดเกิดขึ้นเนี่ย มาเห็นหน้ากัน สวัสดีค่ะ สบายดีไหม สบายดีครับ สบายดีค่ะ มันจะสบายอะไร โรคโควิดเต็มหัวอยู่เดี๋ยวนี้ ไปไหนก็ พากัน หวาดระแวงกันอยู่นี่ เห็นไหม ภาษากับการกระทำน่ะ โลกมันไม่ตรง ไปเห็นหน้ากัน เห็นตากันก็สบายดีไหมครับ สบายดีไหมคะ ไอ้คนตอบก็ตอบแบบมารยาทว่ะ พากันเอามารยาทว่า สบายดีครับ สบายดีค่ะ มารยาท นั่นแหละภาษาโลกมนุษย์มันตอแหลกันอย่างนั้นแหละ แต่ภาษาธรรมไม่ใช่เลย ภาษาธรรมนี่ตรงไปตรงมา ตายก็ว่าตาย ไม่ได้คิดว่า มรณะมรณังพิสังเนี่ย ตายโลด ตายก็คือตาย นี่ เจ็บก็คือเจ็บ นี่ ฉะนั้นพวกเราเนี่ยอยู่ในการ เคลือบแฝง กัน หลอกล่อกันไปหลอกล่อกันมาเห็นไหม เมื่อวานอาจารย์ดูคลิป ขายของทางออนไลน์กัน เสร็จแล้วเด็กนักเรียนก็ไปซื้อ ยากจนอุตส่าห์เก็บเงินได้ 5,000 จะไปซื้อ นี่อยู่เชียงใหม่นี่ คนขาย เสร็จแล้วก็ ไม่ส่งของให้เด็ก เด็กช่างมันเถอะ ช่างมัน ช่างมัน เด็กมันเสียใจมากจนมัน ตาย เห็นไหม เด็กน้อยมันไม่ใช่ไม่มีเงิน ไปขอเงินพ่อแม่มา ได้ 5,000 บาทเพื่อจะไป เรียนหนังสือทางออนไลน์ ดูดิ เห็นไหม โกหกตอแหลกันจนกระทั่งไม่รู้จักบาปจากบุญแล้ว เดี๋ยวนี้เขาก็จับหัวมันใส่ตารางแล้ว ขายของทางออนไลน์กัน นี่ เราผู้มีปัญญาเนี่ยใช้ปัญญาอะไรควรเชื่อ เรารับฟังไว้ เชื่อถือได้ไหม เชื่อถือไม่ได้แล้วก็ปล่อยทิ้งไป เราก็อยู่กับครอบครัวผัวเมียของเรา หวาดระแวงกัน นี่ ศีลธรรม เดี๋ยวนี้มันถดถอยลงไปมาก บาปไม่มีบุญไม่มีแล้ว ในสังคมเมืองเขาพูดกันอย่างนั้น แท้ที่จริงมันไม่ใช่ เพราะอะไร คนที่มันพูดอย่างนั้นนะใจมันมืดบอด ใจมันมืดบอด เหมือนกับคนตาบอด ปฏิเสธสีนี่แหละ มันมองไม่เห็นสีนะ คนตาดีจะบอกสีเหลืองสีแดงสีเขียว มันก็ไม่เห็น เพราะมันตาบอด ไอ้คนที่มันพูดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีเนี่ย ใจมันบอดมืดบอดแล้วนะ มันปฏิเสธจนกระทั่งว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มี เนี่ย ใจมันมืดบอดแล้ว บาปไม่มีบุญไม่มี ทำดีไม่ได้ดี เหมือนกับคนหูหนวก คนหูหนวกก็ปฏิเสธเสียงเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะมันไม่เคยได้ยิน เขาบอกว่าเสียงเป็นอย่างนั้น เสียงมันอย่างนี้ คนหูดีเนี่ย เสียงนั้นเปิดจนหูจะแตกแล้ว เสียงดังนะ ไอ้คนหูหนวกนั้นไม่รู้เรื่อง เฉย เห็นไหม เพราะหูมันหนวก นี่ก็เหมือนกันนะ ฉะนั้นกรรมนี่มีอยู่แล้วนะ แต่ใจมันมืดบอด มันบอกไม่มี กรรมไม่มี เนี่ย จนกระทั่ง เห็นไหม ฆ่าลูกฆ่าเต้าไปทำแท้งทำทั้งอะไรกัน เนี่ย ใจมันมืดบอด มันก็ปฏิเสธว่ากรรมไม่มี เห็นไหม อย่างนี้ โลกเราเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว มันไม่ได้ยกเว้นนะ ไม่ได้ยกเว้นพระสงฆ์องค์เจ้านะ เห็นไหม ไอ้ตุกามกิเลสนะ จะไปคิดว่าโกนหัวโล้นห่มเหลืองมาแล้วกิเลสมันจะกลัว มันไม่ได้กลัวเลย ฉะนั้นพวกเราเนี่ยให้มีปัญญานะ อย่าไปวิตกกังวล ก้มหน้าก้มตาปฏิบัติผู้ที่ปฏิบัติอยู่แล้ว ในเรื่องศีล เรื่องทาน การกุศล เพราะเราทำให้กับคนอื่นไม่ได้ เราทำเราก็ได้ เนี่ย เราปฏิบัติเราก็เกิดความสงบร่มเย็น เราก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจ เพราะอะไรล่ะ เพราะเกิดมาแล้วมันต้องตาย พระสงฆ์องค์เจ้าก็ตาย เห็นไหม ตายกันทุกวันนี้นะ นี่แหละ สิ่งเหล่านี้พุทธองค์ได้เตือนไว้แล้วว่า ภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้น อายุอานานของมนุษย์จะน้อยลง เห็นบอก เดี๋ยวก็เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม นี่ ฉะนั้นพวกเราที่อายุมาถึงขนาดนี้แล้ว รีบพากันตั้งอกตั้งใจ สำรวมตัวเอง เราอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกนะ ความดีเรามีพอหรือยัง ทำบุญกฐินผ้าป่าบวชพระบวชเณร สร้างหอระฆัง ซื้อที่ดินถวายวัด ถ้าเรามีความดีอันนี้แล้วนี่ ข้างหน้ามันจะตายอยู่นี่ เราก็ภูมิใจในการที่เราได้ทำความดี ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเรามีปัญญา มีปัญญาอะไรมีปัญญาในการที่เราเกิดมาแล้ว เราได้ทำให้คุ้มค่าแล้ว แต่ถ้าเรามีความชั่วช้าลามกตุกเปต หลอกลวงต้มตุน หนักๆเข้าก็ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญคุณโทษ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทำไปตั้งแต่อายุน้อยๆจนแก่เฒ่าขึ้นมาแล้วทีนี้ พอมีลูกมีเต้าลูกเต้าก็ไม่ได้ดูแลตัวเองในบัดทีนี้ เห็นบอกกรรมมันให้ผลล่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ถึงพระเจ้าจะบอกว่ากรรมไม่มีก็ตามแล้ว แต่เวลามันให้ผลแล้วเป็นยังไงล่ะ เห็นไหมล่ะข่าวมันออกไล่พ่อไล่แม่ออกหนีจากบ้าน ไปนอนอยู่ใต้สะพานลอย นี่ พ่อแม่เนี่ยก็เคยทำไว้ มาเจอลูกแบบนั้นก็ไล่หนีออกไป บางคนก็มอบมรดกให้ลูก เสร็จแล้วลูกก็ไล่หนีออกจากบ้าน มันเป็นนะ นั่นแหละกรรมที่ทำไว้ มันตกทอดได้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพวกเราอายุการผ่านวัยมาถึงขนาดนี้แล้ว ในพรรษาไตรมาส3 เดือนนี้ พระสงฆ์ที่ท่านอยู่ใน วัดป่าชัยมงคลแห่งนี้ ก็ถือว่าตลอดปลอดภัย ในพรรษา3 เดือน ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการเตรียม สถานที่ในการที่จะเตรียมงาน รับบุญกฐินนะ ซึ่งวัดป่าชัยมงคลนี่ ก็เป็นวัดของหมู่บ้านนะ ห้วยไค้บ้านหมู่บ้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรหรอก แต่ชาวบ้านก็มีกำลังใจ นี่ความสวยงามมันเกิดอยู่ที่ ใจ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แต่ สวยงาม ด้วยใจ ท่านถึงกล่าวไว้ว่า ใจที่งาม ศีลอยู่ที่ใจ ไม่ได้เอาวัดไม่ได้วัดกันโดยข้างนอกนะ สวยงามนั้นสวยงามอยู่ที่จิตที่ใจของพวกเรา ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นพุทธศาสนาของเรา เดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วนะ 2,000 กว่าปีค่อนไปแล้วนะ ฉะนั้นจึงเป็นบุญญาลาภของพวกเราที่มีพระเจ้าพระสงฆ์ นะได้มาอยู่กับพวกเราเนี่ย หาประโยชน์ไม่ได้ หาคุณหาโทษไม่ได้ถ้าพวกใดที่หูหนาตาบอดนะ มันก็เป็นกรรมของเขา อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้ ได้มาอยู่ กับชาวบ้านเขา แบบเรียบๆง่ายๆไม่หรูหราอะไรหรอก แต่มันมีความสุขใจ ฉันก็ขอฝากพวกเราไว้ผู้ที่บำเพ็ญความดีมาแล้ว ตลอดไตรมาส3 เดือนซึ่งญาติโยมที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าจะทำความดีตลอด3 เดือนนี้ ก็ได้เห็นผลแล้ว อานิสงส์อันนั้น พระสงฆ์ที่ท่านอยู่บำเพ็ญ นะเพื่อให้มันเกิดความดีพอกพูน งดงามขึ้น ท่านก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน ดังนี้เป็นต้น ต่อจากนี้พากันตั้งใจ ในการรับพรนะ ต่อไป
อิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
โยวัน
วันนะโดปฏิภาณโด สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังโสอธิกาจติอายุงตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโร ทีกายโยยาสวะโหติยะถายตุปปัจจติติ
มังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ